สวัสดีครับ EP ที่ 21 เรามาดูพื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 1 ปีขาล พื้นดวงของคนที่เกิดวันนี้ จะมีอารมณ์จดจ่ออยู่กับในการสร้างหลักสร้างฐาน แต่ต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆมากมาย เรียกได้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในการทำมาหากิน เชื่อมั่นในอาชีพ และผู้ใหญ่ก็เอ็นดูซะด้วย เรื่องเงินจะได้มาจากสติปัญญาความคิดความอ่าน จากความสามารถ จากน้ำพักน้ำแรง จากคำพูดคำจาของตนเอง เรื่องสุขภาพก็เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดี กินอยู่เรียบง่าย รู้จักกินในสิ่งที่สมควรกิน รู้จักอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ อยู่อย่างมีวินัย เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ให้ระวังให้มากเรื่องรักคนมีเจ้าของ หรือคนมีเจ้าของมาติดพัน รวมถึงตัวเองด้วย ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ไม่ควรไปคบซ้อน จะทำให้ชีวิตคู่จบไม่สวย ส่วนเรื่องปีที่ดวงตกต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงอายุไหนบ้างเรามาดูกัน เริ่มต้นจากอายุ 4-5 ขวบ 7-8 ขวบ 26-27 41-42 52-53 70-71 85-86 และ 89-90 ช่วงจังหวะที่ดวงตกก็จะทำให้คิดผิดทำพลาดได้ง่าย เพราะงั้นเนี่ยช่วงที่ดวงตกต้องระมัดระวังให้ดี ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ดูเหตุและผล ทำเหตุให้ดี จะได้ผลที่ดี แม้กระทั่งดวงตกก็ตาม ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันมีความสุขในแต่ละวัน สวัสดีครับ